เวลาที่คนรักคนคุยของคุณเนี่ยเขามีอาการหึงนะคะ อาการเขาเป็นยังไง อาการหึงของเขาเป็นยังไงนะคะ อาจจะเป็นคนคุยก็ได้นะ หรือว่าอาจจะเพิ่งคบหา หรือว่าอาจจะเป็นสามีภรรยาก็ได้นะคะ มาดูอาการหึงของเขากันว่าจะน่ารักเบอร์ไหนนะคะ อาการหึงหวงของเขาเนี่ยนะ10 ใบนะคะสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็กดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะ แล้วก็มาดูกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปดูอาการหึงของเขากันทุกคน ใบที่1นะคะเป็น Judgment นะคะ ใบที่2นะคะเป็นเด็กถือดาบนะคะ5ไม้เท้านะคะ High Priestess นะคะ1ไม้เท้า8ดาบ4ถ้วย9ไม้เท้า เด็กถือเหรียญแล้วก็เป็น The Empress นะคะ โอเค คุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่อายุน้อยกว่าหรือเท่าๆกันก็ได้นะคะ พลังงานไพ่ที่ออกมานะคะ แล้วก็เป็นคนที่ขี้หึงมากนะคะ แล้วก็ขี้หวงมากนะคะ เวลาหึงทีเนี่ยอาจจะบ้านแตกได้นะคะ ชวนทะเลาะนะคะ ชวนทะเลาะมโนเก่งนะคะ จินตนาการล้ำเลิศมากเลยนะคะ แค่คุณมีเรื่องให้สะกิดนิดนึงนี้เขาก็อาจจะเอาไปคิดไปเองแล้วนะคะ คือพลังงานเนี่ยอาจจะสลับกันได้นะ อาจจะเป็นฝั่งคุณที่หึงเขาหรืออาจจะเป็นฝั่งเขาที่หึงคุณก็ได้นะ เพราะมันเป็น general reading นะคะ แล้วก็บางทีนะคะจะหงุดหงิดอ่ะ จะหงุดหงิดผิดปกติ พูดอะไรเข้าไปก็จะไม่เข้าหูสักอย่างนะคะทำเอาใจก็แบบไม่เหมือนคนจะถูกเอาใจอะไรเงี้ยนะคะ ปฏิเสธนะคะ แล้วก็บางทีก็ไม่พูดไม่คุยขี้หงุดหงิดนะคะ แล้วก็ บางทีก็หาเรื่องพูดให้มันแบบ บรรยากาศมันคลุกฝุ่นนะคะ คือแบบทำยังไงก็ได้ให้รู้ว่าเขางอนอยู่นะคะ เขาไม่ชอบแบบนี้นะคะเขาอะเหมือนจะเงียบแต่ไม่เงียบนะคะ คืออาการของเขามันอาจจะไม่เงียบแต่เขาอาจจะไม่ได้พูดออกมานะคะ อาจจะเป็นแบบ ชวนไปไหนก็ไม่เอาไม่ไปอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะตอนนั้นเขากำลังหึงคุณอยู่นะคะ แต่ถามว่าก็มีทีท่าจะเลิกลาไหมก็ไม่หรอกนะคะ ก็ยังอยู่ตรงนี้เพราะว่ายังคิดถึงยังรักยังแบบยังหวงยังหึงอยู่ตรงนี้แหละ แต่เวลาที่สมมติว่ามันมีอาการหึงเกิดขึ้นเนี่ยเขาเป็นจนดูหงุดหงิดเป็นผิดปกตินิดนึงนะคะ มาดูกันว่าเขาคนนี้อาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ก็มีชาวแซกและธนูนะคะ ราศีกุมนะคะ แล้วก็ราศีกรกฎนะคะ อีกสักราศีหนึ่งก็จะเป็นราศีธนูนะคะ ธนูกุมแล้วก็กรกฎนะคะ หรืออาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นก็ได้นะคะ นี่ก็คือเบื้องต้นอาการหึงของเขา ถ้ามีอาการแบบนี้ก็เอาใจเยอะๆนะคะ จะได้ไม่ทะเลาะกันนะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม Jaoying Tarot นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ